รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไม่แปลกใจทำไมประเทศไทยถึงเป็นหนึ่งในลิสต์ของนักเดินทางทั่วโลก เพราะเอกลักษณ์ที่งดงามในความเป็นไทยนั่นเอง ทั้งโบราณสถาน ศิลปะ วัฒนธรรม วิถีชีวิตที่มีเสน่ห์ ดึงดูดผู้คนจากที่ต่างๆ มาจากทั่วโลกมากมาย โดยเฉพาะ “อาหารไทย”
นึกถึงประเทศไทยนะคะ หลาย ๆ คนก็จะต้องนึกถึงตรอกซอกซอยค่ะที่เต็มไปด้วยร้านอาหารมากมายค่ะ อยากทานแนวไหนเนี่ยก็มีให้เลือกกันอย่างหลากหลายไปเลย โดยเฉพาะค่ะอาหารไทยที่เราคุ้นเคย เมนูเดียวกันนะคะ เราสามารถเลือกรับประทานได้แบบทุกระดับเลยละค่ะ ตั้งแต่สตรีทฟู้ดไปจนถึง private fine dining เลยละค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าอาหารไทยนะคะ มีมากกว่าความอร่อยค่ะ แต่มีคุณค่าทางศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่อยู่ในอาหารทำให้อาหารไทยค่ะ สามารถยกระดับและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนั่นเองค่ะ
“อาหารไทย” ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยที่มีเอกลักษณ์ ภูมิปัญญา และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก โดยเฉพาะ “อาหารไทยโบราณ” ได้เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม การเมือง และภูมิปัญญาของคนไทยในยุคสมัยต่างๆ ไว้ด้วยกัน ทำให้ “อาหารไทยโบราณ” สามารถถ่ายทอดเรื่องราวได้มากกว่าความอร่อย มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ผ่านอาหารจานอร่อยมากมายค่ะ ในรายการอิ่มอดีต รายการที่คุณผู้ชมดูแล้วก็จะอิ่มความรู้ค่ะ ไปกับเกร็ดประวัติศาสตร์ไทยที่น่าสนใจ อิ่มท้องไปกับเมนูต่างๆ จากร้านอาหารที่สามารถตามไปชิมได้อย่างสบายใจไปเลยละค่ะ และสุดท้ายอิ่มใจค่ะ กับความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดของคนไทย ที่รังสรรค์เมนูต่างๆ ออกมาให้เป็นมากกว่าความอร่อยนะคะ แล้วมาติดตามรายการอิ่มอดีตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะทราบถึงวิธีคิด ภูมิปัญญาในการรังสรรค์ “อาหารไทยโบราณ” ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ เราควรที่จะรู้ที่มาที่ไปของประวัติศาสตร์ชาติไทย กว่าจะมาเป็นสยาม
จริงๆต้องบอกว่าความเป็นสยามในปัจจุบันมันค่อนข้างที่จะตอบยากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ครับความเป็นไทยที่เราเห็นนะครับมันอาจจะมีการผสมผสานระหว่างหลากหลายชาติหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความเป็นไทยแบบ100%ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีแม้กระทั่งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายรวมไปจนถึง “อาหารไทย” เราที่มันติดอันดับโลกหลายๆอันดับจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเลือกรับปรับใช้มาจากหลากหลายชาตินะครับจนเกิดกลายเป็นเอกลักษณ์ไทยที่เราเห็นทุกวันนี้
คำถามที่ทุกคนติดใจสงสัยและ มีข้ออภิปรายถกเถียงได้หลาย ทฤษฎีมากนะครับ ว่าดินแดนในดินแดนที่เราเรียกว่าเป็นประเทศไทยปัจจุบันคนไทยอยู่มาแต่เดิมหรือเปล่าหรือมีใครอยู่ที่นี่ เราต้องพูดถึงเรื่องนี้เป็น2ประเด็น ย่อยด้วยกันนะครับหนึ่งคือการก่อกำเนิดของรัฐชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก150 ปีมานี้เอง หลังที่เราต้องพบเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆในย่านนี้นะครับการที่มีชาติมหาอำนาจตะวันตกเข้ามาล่าอาณานิคม ความจำเป็นที่จะต้องมีความเป็นเอกภาพในการที่จะ ดำเนินนโยบายหรือเจรจา ต่อรองกับชาติมหาอำนาจเหล่านั้น ทำให้ เกิดรัฐชาติขึ้นนะ รัฐชาติที่เกิดขึ้นนั้นก็ใช้ชื่อว่าสยามนะ
พูดถึงความเป็นไทยมันก็สามารถที่จะบ่งบอกได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าวัฒนธรรมนะครับศิลปะอาหารทางมิวเซียมสยามเราก็มีการหยิบยกความเป็นไทยออกมาทั้งหมด4ยุค4สมัยนะครับผ่านวัตถุแสดงที่อยู่ในรอบๆห้องนะครับซึ่งความเป็นไทยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ยกตัวอย่างอย่างเช่นศิลาจารึกก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาหรือการปกครองของพระมหากษัตริย์ในอดีต สำหรับห้องนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดลิ้นชักเพื่อดูวัตถุแสดงที่บ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้อย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ นี่อย่างนี้เขาบอกว่าข้าวเนี่ยไม่ใช่แค่อาหารจานหลักนะแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของไทยด้วยมีประเพณีต่างๆที่เกี่ยวกับข้าวด้วยเช่นกันนะคะ
อย่างเช่นอันนี้ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
เรื่องอาหารการกินมันคือรวมอยู่ในเรื่องของวัฒนธรรม
ถูกต้องครับ
ด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเรื่องของอาหารการกินของคนไทยเราเนี่ยนะคะมันใช้วิธีการเรื่องของ สิ่งที่มี กับวิถีการดำรงชีวิตตามหลักฐานศิลาจารึกของพ่อขุนรามนะคะที่บอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพราะฉะนั้นหลักฐานก็ปรากฏแล้วว่าคนไทยเราเนี่ยคือกินข้าวเป็นหลักแล้วก็อาหารที่เป็นวัตถุดิบหลักของเราก็คือปลา วิธีการปรุงอาหารก็คือใช้วิธีการที่ทำแบบง่ายๆเอาใช้ก่อไฟมาสุมแล้วก็ทำให้เกิดความร้อนหุงข้าวให้สุกเอาปลามาย่าง เมื่อเราได้รับอิทธิพลของคนที่อยู่รอบประเทศเราเนี่ยนะคะมีใครทำอะไรคนไทยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงเพราะนั้นก็จะเลือกเอาวิธีการมาประยุกต์ปรับปรุงให้สอดคล้องเพราะฉะนั้นในสมัยสุโขทัยนะคะก็จะเริ่มมีทั้งเรื่องของการต้มการย่างการคลุก ในสมัยนี้เราอาจจะคล้ายกับการยำเข้ามาก็ได้ เพียงแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างว่าเอาตามวัตถุดิบที่มีเอามาคลุกมาผสมผสานเป็นเมนู ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็ยังสืบทอดวิธีการกระบวนการเหมือนอย่างสมัยสุโขทัยนั่นแหละแต่พอเมื่อมีต่างชาติเข้ามา เราเริ่มรับอิทธิพลของต่างชาติเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น เช่นในเรื่องของเอารับมาทั้งตัววัตถุดิบ รับมาทั้งวิธีการกินวิธีการปรุงเพราะนั้นในอยุธยาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์เรื่อยมาเนี่ยนะคะมีขนมอบมีการใช้ไฟบนไฟล่างมีทั้งเรื่องของการกวนมีทั้งเรื่องของการนึ่งมีทั้งรับเอาเครื่องเทศ จากโปรตุเกสจากแขกทำให้วิธีการกิน เริ่มมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นต่อจากกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีเป็นช่วงเวลาของศึกสงครามเป็นช่วงเวลาของการกู้บ้านกู้เมืองวิธีการกินของคนสมัยนี้จะต้องเป็นของที่กินง่ายๆเก็บไว้ได้คงทนอย่างเช่นหินฝนทองเป็นขนมที่ให้พลังงานสูงเป็นแป้งน้ำตาลเนี่ยสามารถที่จะพกพาไปในระหว่างการเดินทัพ พอขึ้นต้นรัชสมัยรัตนโกสินทร์ความเจริญรุ่งเรืองเริ่มเข้ามาความสงบของบ้านเมืองเพราะนั้น เราเริ่มรวบรวมหลักฐานเมนูอาหารที่มีมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยากลับเข้ามาอย่างเช่นกาเพชมเครื่องขาวหวานของรัชกาลที่2ที่มีการบันทึกหลักฐานไว้ว่ามีอะไรอยู่บ้างจริงๆแล้วถามว่าสูญหายไหมไม่ได้สูญหายเพียงแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้สร้างสรรค์ด้วยความเป็นอยู่ของบ้านเมืองเพราะนั้นอาหารการกินวิถีการกินของคนไทยเราเนี่ยขึ้นอยู่กับวิถีการดำรงชีวิต
“อาหารไทยในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ ถือได้ว่ามีความเชื่อมโยงแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมือง เศรษฐกิจ และก็สังคมในยุคนั้นๆค่ะ มีทั้งการรับเอาอิทธิพลจากต่างชาติเข้ามาผสมผสานกับวัตถุดิบนะคะ รวมถึงภูมิปัญญาของไทยเพื่อที่จะได้ปรับให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็มีการถ่ายทอดนะคะ จากบรรพบุรุษค่ะ จากรุ่นสู่รุ่น ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศด้วยค่ะ
รสสยามตามแบบฉบับ “อาหารไทย” ผูกเชื่อมโยงกับวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนไทยในแต่ละยุคสมัย มาทำความรู้จักกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในยุคต่างๆ ผ่าน “อาหารไทยโบราณ” ที่ยังคงสืบทอดมาถึงวันนี้กันค่ะ
ที่วังสวนสุนันทานะคะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะคะพระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริที่อยากจะมาสร้างวังที่นอกเหนือจากพระบรมมหาราชวัง พระองค์ก็เลยทรงใช้เงินพระคลังข้างที่นะคะซื้อพื้นที่บริเวณตรง เขตสวนดุสิตเนี่ยค่ะแถวนี้นะคะแล้วก็ตั้งชื่อว่าตำบลสวนดุสิตนะคะแล้ววังนี้ก็ถูกสร้างขึ้นตรงพระที่นั่งอัมพรนะคะเราเรียกกันว่าพระราชวังสวนดุสิตในตอนแรกสมัยรัชกาลที่5และในสมัยรัชกาลที่6อะค่ะก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อเป็นพระราชวังดุสิตขึ้นนะคะซึ่งสวนสุนันทาเนี่ยเดิมทียังไม่มีนะแต่ในหลวงรัชกาลที่5ทรงเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2นะคะในปี 2450 นะคะพระองค์ท่านก็พอพระราชหฤทัยค่ะที่สวนหลังวังเป็นสวนป่านะคะในพระราชวังเบิร์นสตอฟประเทศเดนมาร์กพระองค์ท่านก็ทรงมีพระราชดำริอยากจะสร้างสวนแบบนี้ในวังพระราชวังของท่านบ้างนะคะ ที่สวนสุนันทาเนี่ยพระตำหนักที่เป็นเรียกว่าเป็นประมุขของในสวนสุนันทาเลยก็คือพระตำหนักสายสุทธานพดลปัจจุบันชื่อนี้นะคะเดิมทีเป็นพระตำหนักของพระวิมาดาเธอค่ะพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรดาค่ะซึ่งพระองค์เนี่ยเป็นอัครมเหสีในรัชกาลที่5พระองค์เป็นพระองค์แรกเจ้านายพระองค์แรกค่ะที่เสด็จเข้ามาประทับในสวนสุนันทา ประมาณไม่ถึง 10 ปีที่ผ่านมาเราก็มีวิสัยทัศน์โดยท่านอธิการรองศาสตราจารย์ดร.ฤเดชเกิดวิชัยนะคะที่อยากจะมองสวนสุนันทาว่าจุดเด่นของเราเนี่ยมุ่งเน้นความเป็นวังค่ะภูมิปัญญาโบราณในวังสวนสุนันทาที่เคยมีก็นำกลับขึ้นมา นอกจากนั้นก็ยังมีสถานที่แห่งนี้ก็คือโรงแรมวังสวนสุนันทานะคะแล้วเราก็นำภูมิปัญญาเก่าๆของสวนสุนันทาในอดีตเนี่ยนำมาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารเองก็ตามก็เป็นอาหารสูตรชาววังค่ะ
ตอนนี้นะคะจอยก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรมวังสวนสุนันทานะคะ และก็มาอยู่ในห้องอาหารที่นี่ค่ะ แกงอาหารต่างๆที่อยู่ตรงหน้าของจอยนะคะ เริ่มจาก แกงแรกเลยค่ะ นี่เป็นตัวแทนของแกงในสมัยสุโขทัยนะคะ นั่นก็คือแกงป่าปลาช่อน และด้านนี้ค่ะ ก็คือตัวแทนของแกงในยุคสมัยอยุธยาค่ะ แกงเหงางอด ชื่อแปลกมากเลยนะคะ จอยก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะได้ชิมกันแล้ว
ถ้าพูดถึงการเชื่อมโยงอาหารไทยใช่ไหมคะ สมัยสุโขทัยเนี่ยค่ะเราก็จะ นึกถึงอาหารที่เป็นยุคสมัยก่อน ซึ่งอาจจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมายนะคะ เราก็นึกถึงเรื่องของการต้มนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นเมนูแกงป่าปลาช่อนนะคะ เพราะเนื่องจากปลานะคะถือเป็นอาหารที่คนไทยสมัยก่อนก็จะนิยมบริโภคกัน ดังนั้นแกงป่าปลาช่อนเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของอาหารสมัยสุโขทัย ซึ่งจะหมายถึงมีพวกเครื่องเขาเรียกว่าสมุนไพรนะคะ เพราะคนไทยสมัยก่อนเนี่ยรับประทานอาหารก็จะมีอาหารเป็นยานะคะ ความชาญฉลาดนะคะที่บอกว่าคนไทยเราเนี่ยรับประทานอาหารเพื่อเป็นยานะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาพืชผักสมุนไพรนะคะที่เป็นของคนไทยเรานะคะมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการดับคาวเนื้อสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะปลานะคะ เราจึงใช้สมุนไพรสดนะคะ ซึ่งสมุนไพรสดเราก็ทราบอยู่แล้วว่าสรรพคุณทางยามีอยู่เยอะ นี่คือภูมิปัญญาของคนไทยในยุคก่อน
เนื้อสัมผัสของเนื้อปลาช่อนนะคะมันจะแน่น แล้วกลิ่นสมุนไพรค่ะ พวกใบกะเพราเอยกระชายเอยพริกเอยเนี่ย เข้ากันมาก ปลาช่อนกับแกงป่านี่คือดีมาก
ย้อนไปถึงแกงสมัยอยุธยาเองนะคะ ก็จะมีการบันทึกไว้นะคะของชาวโปรตุเกสนะคะ ก็มีการพูดถึงแกงเหงางอดนะคะ ถ้าเกิดเราค้นประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่าชาวโปรตุเกสเองเนี่ยค่ะก็จะรับประทานซุปพวกซุปทะเลนะคะ ซึ่งอาจจะมีสีเป็นสีส้มสีแดง แกงเหงางอดเอง ถ้าไปดูในเรื่องของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะประกอบด้วยพริกนะคะพริกเนี่ยก็จะมีทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้ก็คือพริกเหลืองสดค่ะ แล้วก็จะมีปลา อันนี้คำว่าเหงางอดเนี่ยอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นคำแสลงมานะคะ ด้วยคนไทยเราเนี่ยการพูดศัพท์ทางภาษาอังกฤษอะไรสมัยก่อนก็อาจจะพูดไม่ชัดนะคะ ก็เลยเป็นเหงางอด ความชาญฉลาดถ้าพูดถึงคนไทยนะคะ เราเหมือนกับรับวัฒนธรรมนะคะ การบริโภคของชาวตะวันตกมานะคะ แล้วก็มาแปลงเป็น นำวัตถุดิบที่มีในประเทศไทยของเราอะค่ะ เข้าแทนที่อาหารนั้นๆนะคะ จึงทำให้เกิดเมนูมากมายนะคะ ซึ่งเป็นของคนไทยเรา
มาที่แกงที่เป็นตัวแทนของ สมัยอยุธยานั่นก็คือแกงเหงางอดค่ะ เป็นครั้งแรกของจอยเลยนะคะที่จะได้ชิม <laughs> คือชื่อเนี่ยก็เพิ่งได้ยิน ชื่อแปลกมากขอชิมน้ำซุปก่อนเลย ก็เป็นแกงใสอีกแล้วค่ะไม่ได้มีกะทิ ไม่เหมือนแกงส้ม คือความแกงใสอะค่ะแต่ว่าไม่ใช่แกงส้มนะคะไม่ได้มีความเปรี้ยวจะออกมีความเค็มๆนิดๆนะคะ อร่อยมากค่ะ นอกจากห้องอาหารแก้วเจ้าจอมโรงแรมวังสวนสุนันทายังมีร้านอาหารพระยาไดนิ่งที่ตั้งอยู่ในโรงแรมพระยาพาราโซที่ให้เราได้ลองลิ้มชิมรส “อาหารไทยโบราณในสถานที่ที่เงียบสงบเป็นส่วนตัวถือเป็นมื้อพิเศษท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามแบบที่หาไม่ได้ง่ายนักในปัจจุบัน
ที่มาที่ไปของโรงแรมพญาพาลาโซนะคะ ก็คือจ๋าอยากจะพาย้อนกลับไปเมื่ออดีต 100 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือว่าบ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักกันในนามของบ้านบางยี่ขันนะคะ ก็คือปัจจุบันมีอายุ 100 ปีนะคะ ตึกนี้สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2466 นะคะ ตึกนี้สร้าง สำหรับเป็นเรือนหอของท่านพระยาชลภูมิพาณิชย์และคุณหญิงส่วนนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เมื่อดร.วิชัยได้บูรณะบ้านหลังนี้นะคะ เป็นโรงแรมพญาพาลาโซที่มีความหมายว่าคฤหาสน์แห่งพญาชลภูมิพาณิชย์ค่ะ คอนเซปต์อาหารที่นี่นะคะ คือเราคงความเป็นอาหารโบราณชาววังนะคะ เนื่องจากเราต้องการสืบสานวัฒนธรรมไทย เรายังคงต้องการให้ที่นี่ย้อนกลับไปเมื่อสมัย100 ปีที่แล้ว คือความเป็นชาววัง
แล้วเราก็มาถึงห้องอาหารที่นั่งอยู่ตรงนี้นั่นก็คือพระยาไดนิ่งนั่นเองค่ะ ส่วนอาหารที่อยู่ตรงหน้าจอยทั้งหมดนี้นะคะ นี่ก็มีหลากหลายเมนูนะคะ แต่ที่ไฮไลท์นะคะที่จอยมาในวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเมนูข้างหน้าจอยเลยค่ะ นี่เลยแกงรันจวนค่ะ และล่าเตียงค่ะ ซึ่งเป็นเมนูสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ
ล่าเตียงจะอยู่ในยุคของรัตนโกสินทร์นะครับอยู่ในยุคของรัชกาลที่2ท่านทรงเปรียบอาหารจานนี้เปรียบเหมือนเตียงทองที่เคยนอนแนบเคียงกับผู้หญิงอันเป็นที่รักก็คือสมเด็จพระศรีสุริยันทาบรมราชินีนาถนะครับและท่านก็ทรงประพันธ์เกี่ยวกับเหชมเครื่องคาวหวาน อย่างเช่น ล่าเตียงคิดเตียงน้องนอนเตียงทองทำเมืองบน ลดหลั่นฉันชอบกล ยนอยากนิดคิดแนบนอนนะครับ
ล่าเตียงเนี่ยเป็นเมนูอาหารว่าง ที่ เริ่มรับอิทธิพลของการใช้ไข่ มาประกอบอาหาร ลักษณะของล่าเตียงมันเป็นเหมือนกับไข่ยัดไส้อะ แต่ว่าไข่เนี่ยเรามาทำเป็นตะข่าย แล้วก็ผัดไส้เข้าไปห่อคลุมให้มิดนะคะด้วยภูมิปัญญาของคนไทยเราที่สามารถที่จะสร้างสรรค์ลักษณะพิเศษในการทำไข่ให้เป็นรูปลักษณ์ต่างๆจากทำชิ้นใหญ่ก็เหลือทำเป็นชิ้นเล็กให้เป็นอาหารว่างพอดีคำ
ภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนเนี่ยเนื่องด้วยที่ไม่มีวัตถุดิบที่สะดวกสบายนะครับวิธีในการทำก็คืออาจจะเป็นพวกใบตองที่ทำเป็นกลวยนะครับแล้วก็ทำมาเป็นตวัดตวัดเป็นเหมือนตะข่ายแหนะครับผม แกงรันจวนจะเกิดขึ้นในยุคของรัชกาลที่5นะครับผมเป็นแกงที่เลี้ยงข้าหลวงเรือนนอกนะครับที่มาช่วยในการทำดอกไม้อาหารในวันนั้นที่เลี้ยงข้าหลวงก็คือเนื้อผัดพริกนะครับสดใบหัวละพาอ่อนแต่ก็นำออกไปเนี่ยเสิร์ฟข้าหลวงเนี่ยไม่ค่อยถูกอกถูกใจของข้าหลวงเท่าไหร่นะครับทำให้อาหารเนี่ยเหลือเป็นจำนวนมาก หม่อมเจ้าสบายนิลรัตน์เนี่ยท่านก็เลยเสียดายของนะครับแล้วก็ให้พนักงานในห้องเครื่องของท่านเนี่ยทำการแยกเนื้อออกพริกสดออกใบหัวละพาออกนะครับแล้วก็ต้มน้ำซุปนะครับผมแล้วก็เททุกอย่างเนี่ย แล้วก็มาปรุงรสใหม่นะครับ
แกงรันจวนเป็นเมนูที่เกิดขึ้น จากแนวคิด ถ้าสมมุติในปัจจุบันนี้เราแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของ zero waste คือเอาของที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยที่จะเป็นของเหลือแล้วเนี่ยเอามาสร้างสรรค์เป็นเมนูใหม่
แกงรันจวนเนี่ยจะเป็นแกงน้ำพริกกะปิเลยนะครับที่เป็นน้ำเหมือนน้ำซุปเลยนะครับผมแล้วก็มีส่วนผสมของเนื้อใบหัวละพาอย่างที่บอกที่มีส่วนผสมที่เอาเหลือออกมาเนี่ยประยุกต์ทำขึ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับ ต้องยกย่องนะครับเพราะว่าคนสมัยก่อนอย่างเงี้ยอย่างหม่อมเจ้าสบายนิลรัตน์นะถ้าผมยกตัวอย่างจากเมนูที่ไม่ค่อยมีแขกที่มางานเลี้ยงเนี่ยทานไม่ค่อยถูกอกถูกใจเนี่ยท่านก็มาประยุกต์แล้วก็ทำขึ้น อันนี้ก็ต้องชื่นชมเลยนะครับผมในการดัดแปลงในการทำอาหารของหม่อมเจ้าสบายนะครับผม
คือตอนที่ พี่เชฟเขาทำ แกงรันจวนอยู่เนี่ยค่ะจอยก็ได้กลิ่นแบบ หอมคลุ้งไปทั่วเลย คือแค่ถ้าไม่สบายเป็นหวัดหรือคัดจมูกเนี่ยนะแค่ได้กลิ่นก็น่าจะแบบจมูกโล่งแล้วค่ะ อร่อยมาก
ภูมิปัญญาของคนไทยถ้าสมมุติว่าเราวิเคราะห์กันตอนนี้เนี่ยนะคะตั้งแต่คุยกันมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ 1. ชอบ create นะคะ create ทำให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้น เอาของที่มีอยู่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันที่2เอาของเหลือมาสร้างสรรค์อันที่3เอาของที่มีอยู่มาทำ เลียนแบบอย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกแกงเหงาหงอดเลียนแบบมาจากซุปมะเขือเทศ
การที่เราได้รู้ที่มาในแต่ละจานทำให้แต่ละคำที่เราได้ชิม “อาหารไทยโบราณเนี่ยนะคะ เราไม่ได้รับรู้แค่รสชาติจากความอร่อยจากวัตถุดิบที่ใส่ลงไปในอาหารเท่านั้นนะคะ แต่เรายังได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ และภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคนไทยที่ถ่ายทอดมาสู่อาหาร แต่ละจานเนี่ยได้รวบรวมเอาศาสตร์และศิลป์และความมีคุณค่าทางโภชนาการรวมเอาไว้ด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดของบรรพบุรุษของคนไทยโดยแท้เลยล่ะค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่อาหารไทยค่ะจะได้รับการยอมรับในระดับโลกค่ะ ในตอนหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอดีตกับเรื่องราวของอาหารไทยที่เราภาคภูมิใจกันอีกแน่นอนนะคะ ต้องติดตามกันให้ได้ ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.